สวัสดีค่ะ ทาโร่พลังบวก by แม่หมออุ้มนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาให้ไพ่สำรับนี้นะคะ บอกทุกๆท่านนิดนึงนะคะว่าไพ่มีข้อความใดนะคะ อยากจะส่งตรงถึงทุกๆท่านในวันนี้บ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอดูพลังงานของทุกๆท่านกันก่อนเนาะหากพลังงานใช่พลังงานตรงนี่แสดงว่าเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงคุณนะคะ หากพลังงานไม่ใช่พลังงานไม่ตรง นี่ไม่ใช่ข้อความของคุณ ก็อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์นะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ เราจะไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น Six of Wands Page of Swords King of Wands Six of Pentacles The Chariot ในวันนี้แม่หมอมองเห็นเป็นลักษณะของผู้ที่มี passion มากๆนะคะ มีไฟปรารถนาในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะคะ ให้ไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ ให้ไปอยู่ในจุดที่มีความมั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์ในทั้งกายภาพที่เป็นในโลกมิติที่สามนี้เนาะ แล้วก็ทั้งทางจิตด้วยนะคะ เป็น เป็นการขับเคลื่อน การงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ได้หมดเลยนะคะ เป็นในลักษณะที่ว่าคุณ ตอนนี้คุณได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานของคุณเนาะ ในการที่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีลักษณะ เป็นโปรเจกต์งานนะคะ เป็นอะไรหลายๆอย่างนะ บางท่านบางคนสมัครงานทิ้งไว้คุณได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้รับเข้าทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้รับเงินรับทองเป็นที่เรียบร้อย บางท่านบางคน ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่ในจิตในใจลึกๆของคุณนะ ปรารถนาที่จะทำสิ่งนี้นะคะ สำเร็จลุล่วงไปแล้ว เอาจริงๆที่ผ่านมาก็สำเร็จมาแล้วหลายๆอย่างนะคะ ได้รับเงินรับทองเป็นที่เรียบร้อย บางท่านบางคนนี่ได้รับการเอื้อเฟื้อจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เอื้อเฟื้อเรื่องงานเรื่องการนะคะ ช่วยเหลือให้คุณได้มายืนอยู่ในจุดที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างโฟลว์ในพลังงานนะคะ ค่อนข้างที่จะ เป็นไปในทิศทางที่ราบรื่นนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินเนาะ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือเนาะ ใครที่กำลังจะเดินทางนะคะ ใน การงานของคุณ คุณอาจจะมีการเดินทางนะคะ ไป รับตำแหน่งใหม่ๆนะคะ ไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ เป็นการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน เป็นการเดินทาง โยกย้ายสถานที่ ทำงานนะคะ เดินทางไปต่างประเทศ อืม ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในระยะนี้เนาะ หรืออาจจะเป็นที่ผ่านมา เมื่อเร็วๆมานี้นะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะที่ผ่านมา ใต้สำรับเป็น Two of Pentacles นะคะ ตอนนี้ มีความรู้สึกว่าบางท่านบางคนนะคะ กำลัง หมุนเงินอยู่หรือเปล่านะ อาจจะมีการยื่นกู้ธนาคารเนาะ เป็นการที่ว่าอยากจะได้เงิน ก้อนนี้มาเพื่อ หมุนในธุรกิจ ของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อืม ถ้าใช่ถ้าตรงนะ ก็มาฟังกันต่อนะคะว่าไพ่ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ หากฟังแล้วไม่อึดอัดขัดใจนะคะ ก็มาฟังกันต่อเนาะ แสดงว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะ ว้าว หลายๆท่านก็ได้รับเงินรับทองนะคะ ตอนนี้เป็นโชคลาภเงินทองนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ อาจจะเป็น บางคนบางท่านก็อาจจะ มีการได้รับเงินแบบฟลุกๆนะคะ เป็น เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หยิบยื่นให้กับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็น เขาเรียกว่า เป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนั่นแหละนะคะ น้ำพักน้ำแรงนะคะ ในการ ที่คุณลงมือ action ทำอะไรบางอย่างลงไปนะคะ ก็ได้รับเงินรับทองมาก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ action ลงไปแล้วนะคะ ได้ รับสิ่งของตอบแทนมาเป็นเงินเป็นทองเป็นของขวัญอันที่ที่คุณถูกใจอะค่ะนะ ก็เป็นเรื่องที่สมควรจะได้นะคะ The Tower นะคะ จะมีเหตุการณ์นะคะ บางอย่างนะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันพลันด่วนนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายงานอย่างกระทันหันนะคะ ย้ายบ้านนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัยแบบปุบปับฉับพลัน บางท่านบางคนอาจจะมีการได้ ต่อเติมนะคะ ที่อยู่อาศัยของคุณเนาะ มีการรีโนเวทบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อืม แต่ดูแล้วเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้นะคะ เป็นสิ่งที่มัน มันไม่ใช่เรื่องที่ว่า ควบคุมไม่ได้ประมาณนั้นเนาะ อืม เพราะว่าไพ่ดีออกมา ช่วงนี้ อาจจะต้องมีการตั้งสตินิดนึงนะคะ ในการดำเนินชีวิตของคุณเนาะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แม่หมอไม่ได้บอกให้คุณกลัวนะคะ แต่ตั้งสติ ตั้งรับนะคะ อะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับเรา ทุกอย่างมีทางออกนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ ให้ถอยหลังออกมา สามก้าวนะคะ ห้าก้าวก็ได้ ออกมายืนดูนะคะ บทละครที่เราเล่นอยู่นะคะ บทละครนี้นะ สิ่งที่เราเจออยู่ตรงหน้าเนี่ย มันคือละครฉากใดนะคะ เรื่องใดตั้งสติให้ดีนะคะ ออกมายืนดูตัวเองนะคะ เล่นบทละครนี้ ดูลงไปให้ลึก ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานี่มันกำลังจะสอนอะไรเราใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะ บนโลกใบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เป็นสิ่งที่เราเคยกระทำมาแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ ตั้งสติ ใช้จิต ใช้ใจ ใช้เซนส์ ใช้สัมผัสในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ขออย่างเดียวอย่าใช้อารมณ์นะ เพราะไพ่ใบนี้ออกมาเตือนว่า ช่วงนี้อาจจะมีการแบบอารมณ์นะ หงุดหงิด อารมณ์หงุดหงิดฟุ้งซ่านนะคะ วุ่นวาย หัวจิตหัวใจนะ มีความไม่มั่นคงทางอารมณ์ วาจานะคะ คำพูดก็อาจจะมีความ เอ่อ พูดออกไปโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ไพ่ออกมาเตือนว่าตั้งสตินะคะ ในการที่จะพูดจะทำจะแอคชั่นอะไรลงไปก็ขอให้อยู่ในหลักในการตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ศีลจะเป็นตัวที่เป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณได้นะคะ อืม King of Wands ออกมาอีกแล้วพลังงานของคุณ <laughs> เมื่อกี้ก็ออกมาเห็นไหม ในการที่คุณจะแอคชั่นนะคะ ทำงานทำการ ไม่ว่าจะเป็นกิจการ ร้านค้าอะไรของคุณนะ คุณมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ขออย่างเดียวนะ ทำด้วย ใจที่ตั้งมั่นแล้วก็ ไม่เหลาะแหละไม่โลเลนะ สำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็ใช้สติให้มากกว่าอารมณ์นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ไพ่ออกมาบอกประมาณนี้ อืม ออกมาอีกแล้ว Six of Pentacles นะคะ อันเก่าเลยเมื่อกี้ก็ออกมานะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ยุติธรรมทั้งการให้และการรับ หากคุณเป็นผู้ให้นะคะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ ให้มาแล้ว มากมายนะคะ ให้ทั้งพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนฝูง กัลยาณมิตรทั้งหลาย ใครเดือดร้อนมาคุณก็เป็นผู้ให้เสมอๆ ถ้าคุณมีลักษณะพลังงานเป็นแบบนี้ แม่หมอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ ท่านเห็นแล้วนะ ท่านกำลังจะให้ ในสิ่งที่คุณควรจะได้รับกลับคืนนะคะ เป็นสิ่งที่คุณ คุณจะรับรู้ได้นะคะ ในระยะเวลาใกล้นี้นะ เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้ถึง ความยุติธรรมนะ คุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ในที่สุด ในที่สุด ความยุติธรรมก็บังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หากที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมความยุติธรรมเนี่ยมันไปเกิดขึ้นกับคนอื่นอยู่เสมอๆ ทำไมเราก็ทำดีมาทั้งชีวิต ทำไมความยุติธรรมมันไม่เกิดขึ้นกับเราบ้าง นะคะ ใครที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนาบารมีของตัวเองนะ คุณ ดึงพลังงานของคุณขึ้นมานะคะ คุณอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีเวลาของมัน นะคะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้ ต่อให้เราเร่งกระบวนการมากแค่ไหนมันก็ไม่ได้นะคะ มันจะเกิดทุกข์ซะอีกใช่ไหมคะ ไปเร่งสิ่งที่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนี่ยค่ะ นะ ทำจิตใจให้สบายๆนะ ทำบุญทำกุศล ทำสิ่งที่ ที่คุณคิดว่าทำแล้วคุณสบายใจ ทำไปเถอะนะคะ คุณงามความดีทั้งหลายนะคะ ที่คุณเคยได้เอื้อเฟื้อ กับทุกๆผู้ทุกๆคนบนโลกใบนี้นะ อืม เดี๋ยวคุณจะได้รับกลับคืนนะคะ ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องไปเร่งนะคะ ถึงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแบบตูมๆเลยนะคะ อืม เนี่ยจักรวาลกำลังจะให้คุณแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ สำหรับนี้นะ ไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ การที่คุณได้มาเห็นมาพบมาเจอคลิปนี้ก็ไม่บังเอิญเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีข้อความ ที่จะต้องส่งตรงถึงคุณ ข้อความที่คุณจะได้รับ อาจจะเป็นประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ อืม แม่หมอว่าตอนนี้คุณกำลัง เริ่มวางแผน ที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เป็นในเรื่องของการงาน หรืออาจจะเป็น ทางจิตวิญญาณของคุณก็อาจจะเป็นไปได้ คุณมีความคิดที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณมีความคิด ที่ค่อนข้าง ฉลาดหลักแหลมนะคะ มีการวางแผน บางคนบางท่านนี่อาจจะ ลงมือนะคะ ซื้อที่ซื้อทางนะคะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเกิดประโยชน์ ทั้งต่อตัวคุณเองและกับครอบครัว และกัลยาณมิตรของคุณนะคะ บางท่านบางคนอาจจะอยากซื้อที่นะคะ เพื่อที่จะทำการ เพาะปลูกเนาะ อืม ผักปลอดสารพิษอะไรประมาณนี้นะคะ อยากจะมีพื้นที่สักที่หนึ่งนะคะ ไว้ปลูก ปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ เป็นอาหารการกินที่จะทำให้ ชีวิตของคุณ ได้มีความ เขาเรียกอะไร อาจจะ ช่วงแรกอาจจะมีความรู้สึกว่าเอออยากลด ภาระค่าใช้จ่ายเนาะ ในเรื่องของอาหารการกินทุกวันนี้ก็แพงขึ้นนะคะ โดยที่ว่าอยากจะมีอาหารการกินนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพา ปัจจัยภายนอกเนาะ ถ้ามีอาหารการกินเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ อยากกินอะไรก็ปลูก นะ หัวเผือกหัวมันเนาะ กินได้ทุกอย่างเลยนะคะ เอ่อ กล้วยก็กินได้ใช่ไหมคะ อืม ผักน้ำพริก เราก็อยู่กันได้ ใช่ไหม ถ้าคุณมีพลังงานแบบนี้นะคะ มาถูกทางแล้วนะ อืม ใครมีที่มีทางที่ยังไม่ได้ เอ่อ ไปพัฒนาหรือไปทำให้มันเกิดการ ต่อยอดอะค่ะ คุณลอง ลอง ลองไปดูนะคะ อาจจะ คุณอาจจะมีความรู้สึกอยู่ข้างในจิตในใจของคุณอยู่แล้วนะ ว่าจะทำให้มันเกิดประโยชน์ ให้ได้ เขาเรียกอะไรอะ ใช้ชีวิตแบบ สบายๆเนาะ แบบยั่งยืนนะคะนะ มีอาหารการกินครบพร้อมอยู่ในพื้นที่ของคุณอย่างเงี้ยค่ะ คุณเล็งเห็นถึงจุดนี้อะค่ะว่า ว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่ควรจะต้องพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้อนาคตของเรา ไม่ต้องไปลำบากนะคะ วิ่ง ซื้อเขาประมาณนี้เนาะ อืม ถ้าอันนี้พูดแบบบ้านๆนะคะ เป็นภาษาแบบง่ายๆบ้านๆ ให้เข้าใจกัน อืม ทั้งสองฝ่ายเนาะ ให้เข้าใจกัน ทั้งคุณและแม่หมอนะ แม่หมอก็สื่อออกมาง่ายๆนะคะ สามไม้คุณเริ่ม โอ้โห เริ่มแล้วนะคะ อืม แม่หมอว่าคุณมีความ เขาเรียกอะไรอะ เป็น เป็น เป็นสิ่งที่ใจของคุณปรารถนามาเนิ่นนาน คุณอยากจะออกเดินทาง คุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณ มุ่งหวัง คุณอยากจะทำในสิ่งที่ใจของคุณปรารถนา มันเป็น passion มันเป็นความหลงไหล มันเป็นความ รักในสิ่งนี้ สิ่งที่คุณ ที่ ที่มันอยู่ในจิตในใจของคุณมาเนิ่นนาน อาจจะเป็นในสิ่งนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่แม่หมอได้พูดไปเนาะ อาจจะอยากลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะอยากออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปทำ ตาม ตามความฝัน ไปตามใจที่คุณปรารถนานะคะ ก็ทำได้นะคะ เดินทางได้บางคนนี่แพ็คกระเป๋าแล้วนะคะ อยากออกเดินทาง ไปทำในสิ่งที่ตัวเอง มีความปรารถนามาเนิ่นนานเนาะ อืม Five of Swords นะคะ หลายๆท่านมีความรู้สึกว่า อยากมีโชคมีลาภเนาะ <laughs> ทางการเสี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เอาจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องการ เอ่อ เสี่ยงโชคหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็ ก็อาจจะมีแต่มันเป็นโชคแบบ ไม่ได้เยอะนะคะ เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อืม นั่น เห็นไหม ได้โชคจริงด้วยนะคะ บางท่านบางคนจะได้รับโชคลาภเงินทองนะคะ แต่เป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อย่าไปซื้อเยอะนะ เอาพอประมาณนะคะ อืม นิดๆหน่อยๆ พอได้มีความชุ่มชื่นหัวใจเนาะ แต่ไอ้พวก โชคลาภทางการเสี่ยงนี่มันก็เป็น มันก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งเนาะ แต่ว่า ถ้าเราซื้อไปโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรมากมาย แล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองก็มันก็ไม่เป็นไรนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะพอให้ได้ ให้ได้ลุ้นนะ <laughs> Wheel of Fortune อืม จริงๆก็ถึงเวลาของคุณแล้วนะ เป็นการวนกลับมาซึ่งการเงินการทองนะคะ ที่คุณควรจะได้รับเอาจริงๆ อืม จะมีคนได้ในคลิปนี้จะมีคนได้ รับเงินรับทองนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นึกออกปะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีของแต่ละคนเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่หมอพูด เออ เดี๋ยวจะได้โชคลาภทางการเสี่ยงแล้ว คนที่ยังบุญมาไม่ถึงอ่ะ ก็กระโดด ทุ่มสุดตัวอย่างเงี้ย มันก็นะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาก็คือไม่ใช่ ให้คุณดูสายสัญญาณให้ดีนะ อืม ซื้อติดไว้ก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเออซื้อแล้วแบบ คาดหวังว่าโอ้จะต้องได้อย่างเงี้ย ซื้อแล้วปล่อยวางนะ ปล่อยวางผลลัพธ์นะ สักใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ ถ้าไม่เดือดร้อนใช่ไหม แต่ไม่ใช่ไปทุ่มจนแบบโอ้โห ถึงเวลาก็งานเงินจะมาซื้ออาหารการกินก็ไม่มีอย่างเงี้ย เดือดร้อนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ แสดงว่านี่ยังไม่ถึงเวลาของคุณ ถ้าซื้อไปแล้วคุณเดือดร้อนนะ อืม หมดเยอะเลย แล้วก็ทุกข์ด้วย นี่ นี่ นี่แสดงว่า มันยังไม่ถึงเวลาของคุณนะคะ นะ ถ้าถึงเวลามันจะไม่ยาก ถึงเวลาของคุณมันจะไม่มีอะไรยากเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโฟลว์ มันจะไหลลื่น เนี่ย พลังงานนี่ทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ มันจะโฟลว์ มันจะไหลลื่น มันจะไม่มีอะไรมาติดขัดในพลังงานนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณจะได้นะ อืม แบบนี้เลย ใต้สำรับเป็นอะไร อืม ทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆขณะจิต ในทุกๆวันของชีวิต และเผื่อแผ่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ภายในจิตในใจของคุณ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครทำบุญ ใคร สวดมนต์นะคะ ท่านใดสวดมนต์นะคะ ช่วงนี้นะ ทำสมาธิ นั่งสมาธิก็ให้คุณกรวดน้ำนะคะ ให้กับ ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ เทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษากายสังขารวิญญาณของคุณอยู่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็อุทิศแผ่ออกไปให้ไพศาล ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อืม เปรตอสุรกายอะไรคุณก็ นะ อธิษฐานนะ มันจะมีอยู่อะค่ะ คำอธิษฐานนะ กรวดน้ำขออโหสิกรรมอะไรก็ ทำไป ที่คุณสบายใจนะคะ แผ่ออกไปเลยค่ะ เพราะว่ามันจะต้องมีการแผ่นะ อุทิศบุญกุศล ถ้าคุณทำสิ่งนี้นะคะ แล้ว ดวงจิตดวงวิญญาณเหล่านี้ถ้าเขาได้รับแล้วนะคะ เขาจะกลับมาอวยชัยให้พร เขาจะกลับมาให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะ จะเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นโชคลาภเงินทองเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ พลังงานของพวกท่านเหล่านั้นพอที่จะมีก็ จะให้คุณได้ แต่ ในทางกลับกันก็คือเราจะต้องมีบุญอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีบุญก็ไม่มีใครเทวดาองค์ไหนมาให้เราได้นะคะ ต่อให้ท่านอยากจะให้ท่านก็ให้ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีบุญสั่งสมอยู่เลยใช่ไหมคะ อืม เรื่องนี้มันก็ค่อนข้าง make sense เนาะ เราต้องมีบุญอยู่แล้ว ในระดับหนึ่งนะคะ พอเทวดาที่ได้รับบุญจากเรานะคะ ท่านปรับภพภูมิมีอายุที่ยืนขึ้นยาวขึ้น ท่านมีพลังงานมีออร่าสูงขึ้นก็สามารถมาเกื้อหนุน ใช่ไหมคะ สามารถช่วยชี้ทาง เปิดทาง เปิดทรัพย์รับโชคให้กับคุณได้ใช่ไหมคะ แบบนี้เลย make sense นะคะ หากท่านเหล่านั้นมีบุญสัมพันธ์กับเราใช่ไหมคะ อืม เป็นบุญสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ในอดีตชาติเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา ทำไมจะตามมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกไม่ได้ใช่ไหม แต่ที่สำคัญเราต้องอุทิศบุญให้ท่านก่อน เราต้องมีบุญเองก่อนใช่ไหมคะ นี่ สำคัญนะ สำคัญนะคะ อ่ะ อันนี้แม่หมอก็ฝากไว้นะคะสำหรับท่านที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนี้คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ทำต่อไปนะ อย่าได้ อย่าได้ท้อใจนะคะ กับการทำคุณงามความดีนะ เมื่อบุญบารมีสั่งสมมาถึงจุดที่คุณควรจะได้แล้วคุณจะได้รับแน่นอนนะคะ อืม อันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ แม่หมอก็ขออวยพรให้กับทุกๆท่าน ที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนี้ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม และก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ